Mahachai Hospital.
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเบญญาดาชินธัญโชตินะคะ แพทย์สมองและระบบประสาทประจำโรงพยาบาลมหาชัยนะคะ วันนี้เราก็มีเคสที่น่าสนใจนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็เป็นเคสผู้ชายอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะคะ ก็มีโรคประจำตัวทั่วๆไปก็คือเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็เป็นโรคหัวใจเคยรักษาบายพาสไปแล้วเรื่องโรคหัวใจนะคะ แล้วก็มีโรคไตคราวนี้เนี่ยคนไข้ก็มาด้วยคือไม่ได้มาด้วยอาการของทางสมองนะคะ คือต้องการมาตรวจสุขภาพสมองเฉยๆว่าเอ๊ะมีหลอดเลือดโป่งพองหรือว่ามีอะไรผิดปกติของสมองไหม ปรากฏว่าเคสนี้โชคดีค่ะ เจอเส้นเลือดโป่งพองของจริงนะคะ แล้วอยู่บนเส้นเลือดใหญ่นะคะ เพราะงั้นเนี่ยเคสนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเส้นเลือดแตกและมีโอกาสเสียชีวิตสูง เพราะว่าเส้นเลือดที่โป่งพองเนี่ยค่อนข้างใหญ่เกือบขนาดประมาณเกือบสองเซนนะคะงั้นน่ะหมอก็เลยได้ปรึกษานะคะ ผู้เชี่ยวชาญที่ทางรักษาทางด้านโรคหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะนะคะ ก็จะแนะนำนะคะอาจารย์ธนบูรณ์ค่ะ
สวัสดีอาจารย์เบญญาดาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายแพทย์ธนบูรณ์วรกิจธำรงชัยนะครับ ก็เป็น neurologist นะครับ เป็นแพทย์ทางด้านระบบประสาทนะครับ แล้วก็แพทย์รังสีร่วมรักษาระบบประสาทด้วย วันนี้เราก็ได้มาทำการรักษานะครับ ผู้ป่วย ผู้ป่วยเนี่ยมีสมองหลอดเลือดสมองที่โป่งพองนะครับ ที่เห็นเนี่ยดังในภาพเลยนะครับ อันนี้ก็ ขนาดประมาณเกือบสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะแตกด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นการรักษาในปัจจุบันนี้ครับ เราก็มีการรักษาที่ทันสมัยมากนะครับ คือการรักษาโดยการใส่สายสวนนะครับ ทางหลอดเลือดนะครับ โดยเจาะหลอดเลือดที่หน้าขาครับ เราก็ใส่สายสวนผ่านเข้าไปในลำตัว ไปถึงบริเวณหลอดเลือดในสมองเลยนะครับ ในรายนี้เรารักษาโดยการใส่ขดลวดไปปิดนะครับ ไปปิดหลอดเลือดบริเวณที่โป่งพองอันนี้นะครับ ก็ทำให้หลอดเลือดตรงที่โป่งพองเนี้ยปิดตัวไปนะครับนะ แล้วก็ช่วยทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดหลอดเลือดแตกนะครับ การรักษาตอนนี้ก็ใช้ใช้เวลาประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เราทำการรักษาไปก็สำเร็จด้วยดีนะครับ ปัจจุบันที่มหาชัยก็มีการรักษาด้วยวิธีการหลายแบบด้วยกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีอันทันสมัยในการรักษา ก็จะมีแผลเล็กนิดเดียวนะครับ ที่บริเวณขาหนีบนะครับ จะไม่มีการผ่าตัดแบบเปิดมีแผลที่บริเวณศีรษะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือเป็นการผ่าตัดที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตเนี่ยของคนไข้ดีขึ้นครับ
ก็คือแผลเล็กด้วยแล้วก็ฟื้นตัวไวด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือหลังผ่าตัดไปแล้วเนี่ย คนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ติดตามดูต่อไปโดยปกติอันนี้ก็ การรักษาแบบนี้ก็ภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นน้อยนะครับนะ ก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
อืมก็ยินดีกับคนไข้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยนะไม่ต้องเสี่ยงกับที่จะเกิดเส้นเลือดแตกแล้วเสียชีวิตนะคะ